มาลองเครื่องมือใหม่จาก Google ที่ชื่อว่า Stitch แอปที่พิมพ์ Text โยนรูปลงไป กลายเป็น UI ของหน้าแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ให้กับเราได้ ช่วงนี้เป็นห่วงรัฐบาลนะครับ เหมือนจะมีปัญหาเยอะเนาะก็เลยใช้ Perplexity ช่วย list หน่อยว่ามี deadline สำคัญสำคัญยังไงบ้างศาลต้องตัดสินวันไหน deadline กับทรัมป์วันไหนเนาะ list deadline ทั้งหมดออกมานะครับ แล้วบอกด้วยว่าอันไหนสำคัญน้อยสำคัญมากเพื่อจะช่วย priority ได้เนาะเสร็จบอกให้เขาเขียน requirement ของแอปหน่อยนะ เข้ามานะครับพิมพ์ไว้ตรงนี้ได้เลยนะ จริงๆ มันน่าจะใส่รูปได้ด้วยเนาะเป็นยังไงอะ Stitch เนี่ยข้อดีคือมันจะสร้าง HTML CSS แบบนี้ออกมาให้เนาะมากสุดได้ประมาณ 6 หน้าต่อ 1 ครั้งในการแชทเนาะแต่เร็วแล้วก็ฟรีมากๆ ใช้ Gemini เป็นเบื้องหลังนะครับ มี politician deadline แบบนี้เนาะแอปที่ผมให้ตั้งเขาชื่อว่า Fine Line Countdown ขีดเส้นตายนะครับ และนับถอยหลังให้เลยว่ากี่วันถึงจะถึงเวลาจะได้เรียง priority ได้อะเข้ามาดูdetail แต่ละอันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะเปลี่ยนสีผมพิมพ์ไปเลยว่าเป็นแบบ black black หน่อยแล้วใส่รูปร้องไห้ไปหน่อยจะได้รู้ว่าแต่ละสถานการณ์ถ้าไม่ทำแล้ว consequence มันจะน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรากดโค้ดเราจะก๊อปโค้ดไปก็ได้ หรือกด Figma edit paste over selection ออกมาเป็นแบบนี้เรามาแก้ต่อใน Figma ได้เลยธีมตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วยเนาะให้ light ให้ dark นะครับเปลี่ยนโทนสีเนาะแล้วถามว่าเป็นภาษาไทยได้ไหมเหมือนจะไม่มีฟอนต์ภาษาไทย ไม่แน่ใจนะ แต่ออกมาแล้วมันยังแบบสะกดไม่ถูกเนาะแก้ให้มี big countdown หน่อย เร็วดีแล้วก็เจ๋งมากๆ เหมาะกับการที่ทำ proof of concept ในการทำแอปพลิเคชันเนาะอยากขึ้นไอเดียแล้วไม่รู้จะขึ้นยังไงเนี่ยผมพิมพ์ไม่ถึง 10 นาที สามารถสร้างแอปให้กับรัฐบาลได้ ไปลองเล่นกันได้ครับกับ stitch.withgoogle.com.